ครับเรามาว่ากันต่อช่วงที่สองของรายการภัยเกษตรกรนะครับเราวกกลับมาที่ การประมงอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าช่วงกลางปีที่ผ่านมาจนถึงปลายปีมีโรคอยู่ชนิดหนึ่งนะครับคุกคามในนากุ้ง เขาเรียกว่าคล้ายๆกับโรค อี เอ็ม เอส ชาวบ้านเรียกว่าโรคกุ้งตายด่วนคือว่าตายก่อนวัยนะครับซึ่งหลายฝ่ายต่างก็วิตกกันว่าจะกระทบในวงกว้างซึ่งอาจจะลามไปถึงธุรกิจ อุตสาหกรรมด้านการประมงและก็การส่งออกนะครับซึ่งวันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมประมงซึ่งท่านติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับคือท่านดอกเตอร์วิมลจันทรโรไทยขณะนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับคุณนนท์มนัสครับ
ครับ ครับสถานการณ์ตอนนี้ สรุปได้ไหมครับว่าตกลงว่าเป็นโรคตายด่วนหรือเปล่า
คือเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
เรื่องโรคนี่นะครับมันเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศจีนแล้วก็มาที่เวียดนามแล้วก็มาที่มาเลเซียนะครับในช่วงนี้แล้วก็โรคนี้เนี่ยก็เข้ามาที่ประเทศไทยประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ปลายปีครับ
แต่ว่ากลุ่มของอาการโรคนี้เนี่ย
ครับ
ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า มันจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุใดนะฮะแต่ว่าอาการของมันก็คืออย่างที่คุณนนท์มนัสว่าเนี่ยว่ามันตายก่อนนะฮะในวัยอันควรก็คือประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะลงเลี้ยงกุ้งไปหนึ่งวันถึงหนึ่งเดือนเนี่ยประมาณเนี้ยกุ้งก็จะตายเยอะนะครับ
อืม ครับ ครับ
พื้นที่ที่เป็นมากนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือพื้นที่ในเขตภาคตะวันออกที่มีการเลี้ยงกุ้งกันหนาแน่นนะครับ
ครับ ครับ
ในขณะนี้เองเนี่ย มันอยู่ในช่วงฤดูกาล ระหว่างหน้าหนาวกับนะฮะหน้าฝนกับหน้าหนาวที่เป็นรอยต่อที่มีการเลี้ยงกุ้งน้อยอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลผลิตกุ้งในช่วงนี้ก็ออกมาน้อยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ทีนี้เรื่องของผลผลิตออกมาน้อยเนี่ยบางบ่อที่มีการลงเลี้ยงกุ้งกันในขณะนี้เนี่ยก็มีกุ้งตายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ถ้าไม่เข้าใจถึงสาเหตุของโรคที่แท้จริง
ครับ อืม อืม
ก็จะพูดรวมๆกันว่าเป็นโรคกุ้งตายด่วนนะครับแต่จะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าอาการของโรคโรคกุ้งตายด่วนเนี่ยในทางห้องปฏิบัติการที่เราเอาไปตรวจวิเคราะห์แล้วเนี่ย
กุ้งตายด่วนครับ ครับ
เราพบว่าตับของมันเนี่ยตับของกุ้งเนี่ยมันจะเละ
อืม ครับ
นะครับตับจะเละแล้วก็ตัวจะขาวซีดอะไรต่างๆมันมีอาการของมันโดยเฉพาะเพราะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
การที่กุ้งจะตายได้เนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับบางฟาร์มเนี่ยอาจจะตายเพราะโรค
อืม
ตัวตัวขาวดวงตัวแดงดวงขาว
อ๋อที่มาเคยระบาดครั้งนู้นอ่าครับ
นะฮะ ที่เคยระบาดเป็นปกติอยู่นะครับหรือว่าเป็นโรคกุ้งหัวเหลืองก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่กุ้งตายสักสิบตัวเนี่ยอาจจะมีสองสาม
ครับ อืม ครับ
ตัวนะครับที่ที่อาจจะเป็นเนื่องจากโรค อี เอ็ม เอส ก็ได้นะอาจจะเป็นโรคอื่นๆที่แฝงเข้ามาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นในชั้นนี้เนี่ยถามว่าความเสียหายเยอะไหมนะฮะเราต้องบอกว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ
จำกัดอยู่ในวงของภาคตะวันออกนะครับซึ่งกรมประมงพยายามจะควบคุมเรื่องนี้อยู่นะฮะประกอบว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีการลงเลี้ยงกุ้งได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ
การระบาดของกุ้งหรือว่าการแพร่ขยายเนี่ยก็อยู่ในวงจำกัดนะครับ มีบางท่านที่อยู่ภาคใต้นะแถวบ้าน
อืม
ของท่านพิธีกรเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงกุ้งอยู่นะฮะบางฟาร์มก็อาจจะลงแล้วอาจจะมีกุ้งตายบ้างแต่ว่าก็ไปตรวจสอบดูนะว่าจะเป็นเรื่องโรคกุ้ง
ครับ ครับ
อี เอ็ม เอส หรือไม่ก็อาจจะเป็นอาการโรคที่ตายโดยธรรมชาติหรือว่าโรคอื่นๆก็ได้เพราะฉะนั้นอยากให้แยกแยะกันนะครับอย่าไปเหมารวมว่าเป็นโรคกุ้งตายด่วนทั้งหมดนะครับนะฮะ
ยังท่านได้ติดตามไหมว่าที่เกิดที่ประเทศเวียดนามหรือว่ามาเลเซียนี่ลักษณะของการตายในลักษณะเดียวกันไหม
ของที่เวียดนามที่มาเลเซียที่จีนเนี่ย
ครับ
ลักษณะก็คือว่ากุ้งตายภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ชัดเจนว่าตับของเขาเนี่ยเละนะครับ
อืม อืม
แล้วโรคกุ้งเนี้ยมันก็ระบาดทั้งประเทศ
ครับ
การระบาดวิทยาของเขาเนี่ยคือมันลามเร็วมากนะครับ
เขาระบาดยังไงติดต่อผ่านผ่านยังไง
ติดติดต่อก็คือจากบ่อหนึ่งไปอีกบ่อหนึ่งนะครับอาจจะออกไปทางน้ำหรือว่า
อืม
ด้วยการสัมผัสก็สุดแล้วแต่นะครับแต่บ้านเราเนี่ยมันมันยังไม่ได้ระบาดขนาดนั้นนะครับมันเฉพาะในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าโรคนี้เนี่ยจัดว่าเป็นโรคระบาดในขณะนี้หรือไม่เราตอบว่ายังไม่ใช่นะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยการตายเนี่ยเป็นเฉพาะจุดนะครับ
ครับ อืม ครับ
อันที่สองถามว่าโรคนี้เนี่ยสาเหตุมาจากอะไรตอบได้แน่ชัดไหมว่ามาจากเชื้อโรคมาจากเรื่องของพันธุ์กุ้งมาจากเรื่องของ
อืม
พ่อแม่กุ้งนะตอบได้ชัดเจนในขณะนี้หรือไม่นะ
อืม
เรายังกำลังศึกษาร่วมกับหลายๆสถาบันอยู่ทั้งจุฬามหิดลเกษตรศาสตร์กำลังร่วมกันศึกษาเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
อืม ครับ ครับเห็นก็บอกว่าแต่แถวระยองและจันทบุรีนะบางบ่อเนี่ยตายยกบ่อไปเลยทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าสมมติว่าการเตรียมบ่อไม่ดี
ครับ
การลงกุ้งเนี่ยเลี้ยงหนาแน่นนะครับเพราะนั้นก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมหรือเกษตรกรที่รับฟังอยู่ว่า
ครับครับ
วิธีการเลี้ยงกุ้งที่ดีเนี่ยเรามีวิธีการที่แน่ชัดอยู่แล้วมีวิธีการปฏิบัติที่แน่ชัดอยู่แล้วว่า
อืม ครับ
บ่อของท่านขนาดนี้ท่านควรจะลงกุ้งกี่ตัว
อืมอืม ครับครับ
นะฮะท่านควรจะเตรียมน้ำอย่างไร
ครับ
นะครับท่านควรจะให้อาหารอย่างไรหรือว่าลูกกุ้งที่ท่านซื้อมาเนี่ยจะต้องมีการรับรองว่าเป็นลูกกุ้งที่แข็งแรงปลอดโรคเพราะฉะนั้นถ้าท่านปฏิบัติตามแนวทางที่ทางราชการให้ไว้หรือทางวิชาการบอกเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นหลักประกันอันหนึ่งว่ากุ้งที่ท่านลงไปเลี้ยงเนี่ยจะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันก็คงจะไม่เป็นโรคได้ง่าย
อืม ครับ อืมครับ ครับที่ท่านได้ประเมินมาว่าไอ้ช่วงปลายปีที่ผ่านมาในปริมาณกุ้งที่เข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมกุ้งเนี่ยลดลดลงเยอะไหม เพราะว่าผมไปตลาดนัดกุ้งรู้สึกจะแพงมากในช่วงนี้ฮะ
ใช่ช่วงนี้ราคากุ้งแพงครับคืออย่างนี้เรียนสองท่านอย่างนี้ว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงที่ปกติเราไม่ได้ลงเลี้ยงกุ้งกันเพราะฉะนั้นผลผลิตจะออกสู่ตลาดน้อย
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นราคากุ้งก็จะสูงขึ้นประกอบกับว่า เราไม่ได้ลงเลี้ยงกุ้งกันมากแล้วเนี่ยในช่วงนี้บางบ่อก็อาจจะเป็นโรคอย่างที่ท่านว่าได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นโรคก็ทำให้ผลผลิตน้อยลงนะครับถามว่าความ
เยอะไหมถ้าคิดเป็นอัตราส่วนเยอะไหม
ถ้าท่านถามว่าความเสียหายเยอะไหมในขณะนี้เรียนอย่างนี้ว่าเมื่อเทียบเดือน เดือนเดือนนี้นะครับผลผลิตของกุ้งที่ออกสู่ตลาดเนี่ย
ครับ
คาดการไว้ประมาณสักสอง สามหมื่นสองพันตันนะทั้งประเทศนะเทียบกับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แปดเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เยอะนะก็ไม่เยอะครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกับเดือนที่ผ่านมาเดือนมกราเทียบกับเดือนธันวา
อืม ครับ
ก็ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอากาศไม่เหมาะสมในการที่จะเลี้ยงในฤดูกาลนี้
ครับ
สองมีบางส่วนที่เสียหายเนื่องจากโรคกุ้งเพราะฉะนั้นผลผลิตออกมาน้อยนะฮะความเสียหายประมาณ
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเทียบกับปีที่แล้วเพราะฉะนั้นก็ทำให้ผลผลิตในตลาดน้อยก็อาจทำให้ราคากุ้งเนี่ยสูงขึ้นนะครับ
ครับตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยยังมาเลเซียเวียดนามเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันตอนนี้ขึ้นมาเขาควบคุมสถานการณ์ได้หรือยัง
โอ้เขายังหาสาเหตุโรคไม่เจอในขณะนี้นะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องเรื่องเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเราเลี้ยงเยอะนะครับเราพื้นที่ของเราเนี่ยเลี้ยงเยอะเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะทำให้เอ่อเกิดความเสียหายเนี่ยมันก็เป็นสัดส่วนของมันอยู่นะฮะแต่ประเทศอื่นๆที่เขาเลี้ยงอยู่ในขณะนี้เนี่ยเขาเขาได้รับผลกระทบจากปีที่แล้วที่ผ่านมาตอนนี้เขาก็ปรับตัวอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็มีการปรับการเลี้ยงอาจจะลงกุ้งน้อยลงน้อยลงหรือว่า
อืม ครับ ครับ ครับ
หยุดเลี้ยงไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็
ครับ
ประเทศต่างๆที่ที่เจอปัญหาโรคนี้เนี่ยเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาคุยนะ
อืมครับ
นะฮะแล้วก็ยังหาว่าสาเหตุนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากอะไรประเทศของเขาได้แก้ไขอย่างไรในขณะนี้เขาก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะ
อืม อืมครับ ยังไม่ยังแก้ไม่ได้
ก็ไม่เชิงว่าแก้ไม่ได้เพียงแต่ว่าเขาไม่ทราบสาเหตุแต่ทางแก้ที่ดีที่สุดนะฮะหรือว่าทางป้องกันเราเรียกว่าทางป้องกันดีกว่าว่าทางป้องกันที่ดีที่สุดก็คือว่าเราใช้วิธีการมาตรฐานในการที่จะเลี้ยงกุ้งเตรียมน้ำให้ดีลงกุ้งให้เหมาะสมนะครับแล้วก็นำพ่อแม่พันธุ์กุ้งหรือซื้อลูกกุ้งจากพ่อแม่พันธุ์กุ้งที่มีคุณภาพนะจากฟาร์มที่ได้รับการรับรอง
อืม ครับ อืม อืม คือ คือตอนนี้แหละโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่ทางใต้ต้องฟังอย่างที่ท่านบอกนะครับเพราะว่าอย่าให้เกิดขึ้นเหมือนกับภาคตะวันออกนะ
ใช่ใช่
คือตอนนี้ภาคตะวันออกเราคุมคุมอยู่ไหม
ในภาคตะวันออกตอนนี้มีการลงกุ้งเลี้ยงน้อยลงนะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ทางกรมประมงได้ดำเนินการในขณะนี้เนี่ยเรียนว่าเรื่องนี้เองเนี่ยทางกระทรวงเกษตรไม่ได้นิ่งนอนนอนใจเลย
ครับ
ทางท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรท่านลงมา
ครับ
ดูแลเรื่องนี้เองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเรื่องกุ้งเนี่ยนะฮะเรื่องโรคระบาดกุ้งเนี่ยนะฮะสิ่งที่กรมประมงได้ดำเนินการตามนโยบายไปแล้วขณะนี้ก็คือว่าเราได้เรียกผู้ผู้เกษตรกรผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยเข้ามาประชุมร่วมกับเราเพื่อที่จะวิเคราะห์สาเหตุกันนะครับแล้วก็หามาตรการในการป้องกันเราได้ออกมาตรการออกมาเป็นชุดนะครับว่าการเลี้ยงกุ้งที่ดีนะฮะเราต้องควบคุมตั้งแต่ต้นทางนะฮะกลางทางแล้วก็ปลายทางด้วยต้นทางทำยังไงครับคือขนาดนี้เองเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
เราจะมีให้ ทางโรงเพาะฟักและก็โรงอนุบาลเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดระบบ
ครับ
การเพาะฟักของโรงเพาะฟักขณะนี้เนี่ยมีโรงเพาะฟักเนี่ยเข้ามาอยู่ในโครงการของเราแล้วเนี่ยยี่สิบ
อืม
ยี่สิบเอ็ดแห่งนะครับซึ่งสิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าปรับระบบการเพาะฟักใหม่ทำความสะอาดใหม่นะครับทำความสะอาดใหม่ทำล้างท่อน้ำท่อลมล้างโรงเรือนล้างบ่ออะไรต่างๆเพราะว่าเราเชื่อว่าความสะอาดเนี่ยจะทำให้สามารถที่จะป้องกันโรคได้
อืม ครับ อืม
ส่วนในเรื่องของกลางน้ำอย่างเช่นเรื่องของการอนุบาลลูกกุ้งนะครับบ่อต่างๆที่ใช้อนุบาลลูกกุ้งต้องทำความสะอาด
ครับ
เศษอาหารเศษตะกอนต้องไม่เหลือหมักหมม
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะตัดวงจรได้
อืม
ส่วนผู้ที่เลี้ยงในบ่อดินนะฮะตรงนี้เราก็
อืม
สนับสนุนแนะนำให้เขารู้จักการเลี้ยงที่ถูกต้องลงกุ้งให้เหมาะสม
ครับ
ให้อาหารที่เหมาะสม
ครับ
ปรับคุณภาพของน้ำให้ดีอย่าให้พี
ครับ
เอช มันต่ำ
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีการบริหารจัดการนะครับดูแลในเรื่องของการควบคุมน้ำเข้าน้ำออกให้ให้ถูกต้องนะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราทำถูกต้องตามหลักวิชาการแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันจะป้องกันโรคได้ดีมากเพราะทำไมอ่ะบางฟาร์มนะฮะในภาคตะวันออกไม่ได้เป็นทุกรายนะ
ครับ อืมอืม
นะ ภาคตะวันออกที่มีการจัดการบริหารฟาร์มที่ดีเนี่ยเขาก็สามารถเลี้ยงกุ้งรอดได้
ครับ ไอ้ฟาร์มที่มาเป็นมันมีมีความเป็นไปได้ไหมที่เลี้ยงมันนานเลยแล้วมันก็ได้ไม่ได้พักบ่อเลยมันเป็นไปได้ไหม
อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นไปได้มากนะครับเนื่องจากว่าถ้าท่านเลี้ยงมานานนะครับท่านไม่ได้ปรับปรุงบ่อท่านไม่ได้ลอกเลนท่านไม่ได้ทำความสะอาดหรือตัดวงจรอะไรเลยเนี่ย
ครับ
โอกาสในเชื้อโรคที่หมักหมมอยู่หรือว่าเศษตะกอนต่างๆที่หมักหมมอยู่ก็จะเป็นตัวที่ทำให้กุ้งอ่อนแอ
อืม
พอกุ้งกุ้งอ่อนแอแล้วเนี่ยโอกาสในการเกิดโรคมันก็เป็นได้ง่าย
จากนั้นขึ้นมาคนที่ประสบปัญหานี้ขึ้นมา ก็ควรไหมว่าไอ้ที่เป็นหนักๆที่ตายยกบ่อนะควรจะพักก่อนสักเดือนสองเดือนไหมบ่อให้ล้างให้มันสะอาดเริ่มต้นใหม่ไหม
โดยหลักปฏิบัติโดยถูกต้องแล้วเนี่ยกุ้งที่เป็นโรคหลังจากที่มันตายแล้วเนี่ยต้องเก็บขึ้นมาทำลายนะฮะแล้วก็อย่าให้มันระบาดนะอย่าไปทิ้งในแหล่งน้ำ
อืมครับ ครับ
นะฮะอย่าไปทิ้งตาม ระบายน้ำจากบ่อออกโดยเด็ดขาดนะครับท่านต้องทำความสะอาดบ่ออย่างระมัดระวังนะครับฆ่าเชื้อโรคในน้ำนะครับแล้วก็กุ้งนี่ก็อาจจะต้อง
ครับ ครับ ครับ
กลบนะฮะคือหมายว่าทำความสะอาดเสียนะฮะอย่าให้เชื้อโรคมันแพร่กระจายไปโอกาสในการจะพักบ่อนะครับปกติการเลี้ยงกุ้งแล้วเนี่ยก็ควรจะมีการพักบ่ออยู่แล้วตาม
ครับ
ขั้นตอนของมันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะกระทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันประจวบเหมาะว่าตอนที่ที่ตะวันออกเป็นเยอะๆเนี่ยมันอยู่ในช่วง ประมาณ ตุลากันยาตุลาสิงหาอะไรประมาณนี้
ครับ ครับ
พอเข้าหน้าหนาวในในบ้านเราเนี่ยคนก็เริ่มเลี้ยงน้อยลงเริ่มเริ่มเลี้ยงน้อยลงเพราะปกติเนี่ยหน้าหนาวกุ้งก็จะออกน้อยอยู่แล้วเขาก็จะมีโอกาสพักบ่อในช่วงนั้นนะพอพักบ่อในช่วงนั้นเสร็จเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่มนะครับหลังเดือนมกราแล้วเข้ากุมภามีนาก็จะเริ่มลงกุ้งกันแล้วล่ะ
อืม ครับ อืมครับ
นะตอนนี้เริ่มลงกุ้งกันแต่ถ้าได้พักบ่อมาสักระยะหนึ่งลงกุ้งใหม่ๆเนี่ยกุ้งก็จะ
ครับ
มีโอกาสที่จะทำให้อัตรารอดหรือว่าสุขภาพของกุ้งเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ว่าท่านยืนยันว่าสามารถณนาทีนี้สามารถควบคุมได้
เรามั่นใจว่าการปฏิบัติที่ถูกต้องที่ถูกสุขลักษณะตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางจะเป็นตัว ป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับโรคนี้นะครับไม่ต้องหวาดวิตกนะเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรได้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะเรามีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่คอยไปเก็บข้อมูลคอยให้คำแนะนำท่านอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเรียนพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะผู้เลี้ยงกุ้งว่าถ้าท่านเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยท่านจะมีเครือข่ายของท่านอยู่ในพื้นที่ชมรมของท่านหรือสหกรณ์ของท่านเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงให้ท่านได้อย่างดีเลยก็เข้าไปนะครับประสานแล้วก็ ให้ติดต่อกับทางภาคราชการราชการเราจะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นสิ่งที่ยืนยันจากอธิบดีกรมประมงนะครับว่าสถานการณ์กุ้งตายด่วนในบ้านเรานั้นยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะครับสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แต่เสียดายนะเวลาของเราหมดแล้วผมถือโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมประมงที่ให้ข้อมูลในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาเฉพาะภัยเกษตรกรแต่ว่ารายการของเรายังอยู่นะครับช่วงหน้าเป็นช่วงรวยด้วยมือนะครับสักครู่ครับ
ผ่านิดก็มีน้ำแล้วน้ำลายไหลแล้วนะเห็นเป็นไงน้ำหยดเลยไหมครับ
ครับ อื
อันนี้ไม่ต้องคลึงนะฮะ
มมาเลยไม่ต้องคึงเลยเดียว
ภาษาชาวบ้านเป็นไงเยิ้ม
เยิ้มเลยใช่ไหม
หยดย้อย
หยดย้อยเลย
นี่ได้อาจารย์วิทยากรท้องถิ่น
อ๋ออาจารย์วรชาเนี่ยนะ
เข้ามาช่วยครับ ครับเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนแล้วก็ได้เข้ามาช่วยโรงเรียน
เออ อ่าโรงเรียน
ได้โรงเรียนวิเศษชัยชาญวิทยาคม
วิทยาคมใช่ไหมอ๋อ
ครับแล้วก็มาช่วยกันพัฒนา
อืม
มีทั้งสวนมะนาวมีทั้งพืช
อืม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 
ต่างๆมากมายเนี่ย
ครับ